พามาชมรถไฟฟ้าเด้อพี่น้อง อันนี้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้เฒ่าไปวัดไปวา เพิ่นขี่จักรยานบ่ได้พี่น้อง ยั่งบ่ได้ ผู้เฒ่าบ้านข้อยกำลังฮิตแบบนี้ ขี่ลงไปวัดลูกหลานซื้อให้ มีหลายสไตล์ คันนี้ก็สองหมื่นหก มันยาวเนาะ มันมันมีแนวนั่งข้างหลังพร้อม มีแนวเก็บของพร้อม มีแนวเก็บของด้วย บางคันก็สิมีตะกร้าหม้องนี้ ก็สิอยู่ประมาณคันละสองหมื่น ก็เลือกเอา อันนี้ อันนี้ก็เป็น มองเผินๆก็มอเตอร์ไซค์เนาะ อ่า เขาก็เอิ้นรถไฟฟ้าคือกันเนาะ ขี่ขี่ดีคือกันพี่น้องนี่ ไปริ้วๆพู้นเด้นี่ พี่น้อง คนนิยม เด็กน้อยนักเรียนขี่ไปโรงเรียนเต็มอยู่เดี๋ยวนี้ ขี่ ขี่ทางไกลล่ะพี่น้อง ขี่ทางเรียบเนาะ ห้ามขี่สมบุกสมบัน ขี่ลุยตมลุยโคลนนี่บ่อยากดี เพราะว่าเขาเป็นระบบไฟฟ้า ตากฝนได้แต่ว่าบ่บ่ให้ผ่าฝนได้แต่ว่าบ่ให้ตากฝนไว้โดนโดนพี่น้องเนี่ย มันเป็นรถไฟฟ้า ทางที่ดีก็เอาเข้าร่มเข้าเงาหั้นล่ะ ยามฝนตกเนาะ มีข้อดีก็มีข้อเสีย บ่ใช้น้ำมัน ยามนั้นก็ชาร์จเอา ชาร์จไฟฟ้า บ่ใช้น้ำมันแต่ว่าค่าไฟสิขึ้นเท่านั้นล่ะวะ
ราคาแค่แปดบาท
ฮะ
ราคาทีละแปดบาทด้วย
แม่นอยู่บ่
นั่นเห็นเขาโฆษณา
คือสิถูกแท้
เขาโฆษณามาสั่น
เที่ยละแปดบาทติ
แต่ว่าค่าเงินขึ้นอยู่เด้
ก็สิหลายกว่านี้อยู่นั่นล่ะข้อยว่าเนาะ เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่พี่น้องเข้าท่าอยู่ สวยสวยสวย สวยเทิงอั่น เทิงสามล้อน้อยเทิงอั่นมอเตอร์ไซค์ ใครไม่มีก็รีบหาซื้อมาใช้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะตกรุ่น
ไปทำแม่ดอกเฝ้าไป
เขาขี่อยู่